ครับ สวัสดีครับ ผมกังวานมินทชัยครับ ปัจจุบันก็ยังทำงานประจำอยู่นะครับ ก็คือรับราชการนะครับ ถามว่างานราชการเป็นงานที่ดีแล้วมีเกียรติครับ เป็นงานที่มั่นคง แต่ต้องบอกว่ามันไม่มั่งคั่งครับ วันนี้นะครับจะดีไหมถ้าเกิดว่าเราจะมีช่องทางรายได้อีกช่องทางหนึ่งโดยที่ไม่กระทบช่องทางรายได้กับรายได้เดิมนะครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะครับ โอกาสดีๆนะครับ จากน้องเปานะครับ เด่นชัยนะครับ ที่มอบโอกาสดีๆให้ผมรู้จักบริษัทไลออนมอลครับ แล้วสิ่งที่ทำให้ผมนะครับ ประทับใจและก็มั่นใจยิ่งขึ้นนะครับ ก็คือความตั้งใจของท่านดร.มนัสไลออนนะครับ ท่านประธานบริษัทไลออนมอลนะครับ ที่ท่านมีความตั้งใจเปิดบริษัทมานะครับ แบบตั้งใจจริงๆ เพราะอะไรครับ แค่ 10 เดือนนะครับ 10 เดือน แต่ท่านตอนนี้ท่านขยายสาขาไปแล้วมากกว่า 4 ประเทศ นี่คือสิ่งที่ท่านตั้งใจนะครับ ต้องการเปิดบริษัทไลออนมอลมาเพื่อช่วยเหลือจริงๆนะครับ และวันนี้นะครับเราปฏิเสธไม่ได้ครับสำหรับยุคนี้เป็นยุคของออนไลน์ และถ้าจะทำธุรกิจใน ยุคของออนไลน์ ผมแนะนำเลยครับว่าวันนี้ต้องในนามของ PDX ครับ เพราะที่นี่มีระบบมีเครื่องมือพร้อมสรรพ วันนี้ไม่เก่งไม่มีความรู้นะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับ เพราะที่นี่มีระบบสอนงานทุกอย่างทำให้คุณเป็นมืออาชีพได้เลยนะครับ และสิ่งที่ผมตั้งเลยว่าเป้าหมายนะครับ หลังจากที่ผมเข้ามาทำบริษัทไลออนมอลนะครับ เราก็มีรายได้เพิ่มอีกช่องทางหนึ่งนะครับ หลายหมื่นบาทต่อเดือนนะครับ ผมอยากจะฝากทุกท่านนะครับ ว่าวันนี้นะครับเป็นอีกหนึ่งทางเลือกครับ ถ้าเกิดว่าใครที่กำลังมองหาโอกาสดีๆนะครับ ผมแนะนำเลยครับว่า บริษัทไลออนมอลครับเป็นหนึ่งทางเลือกที่อยากให้ทุกท่านนะครับ ผู้นำที่ดูอยู่นะครับ และก็ ฝากนะครับว่าถ้าจะทำธุรกิจนะครับในระบบออนไลน์นะครับ ต้องทีม PDX เท่านั้นครับ เชิญชวนนะครับ เรามาร่วมงานกันนะครับ กับทีม PDX Online นะครับไลออนมอลเดือนปีนี้นะครับ ผมนะครับจะต้องพิชิตนะครับรายได้นะครับ 100,000 บาทต่อเดือนแน่นอน และพร้อมทีมงานตอนนี้ก็มี ทีมงานหลาย ๆ คนที่มีรหัสนะครับ หลายหมื่นบาทนะครับต่อเดือน ปีนี้นะครับผมก็จะเป็นหนึ่งคนนะครับที่จะต้องพิชิตเบนซ์แน่นอนนะครับ ก็ฝากทุกท่านนะครับที่กำลังดูไลฟ์นี้หรือคลิปนี้อยู่นะครับ ก็เชิญชวนนะครับผู้นำนะครับ ก็มาร่วมงานด้วยกัน เราจะมาร่วมสร้างตำนานบทใหม่กับทีม PDX Online Lion Mall ครับผม Lion Mall นะครับให้คุณได้มากกว่าความสำเร็จครับ สวัสดีครับ